ที่ดินแปลงนี้นะคะมีทั้งหมด
ใครบอกไม่เป็นเหรอตอนยาขาดมันเป็นเชือกเนาะยาขาดเอง
88 ไร่ ที่ดินมีทั้งหมด 88 ไร่นะคะ อยู่ตรงห้วยไร่ อยู่ตรง ห้วยไร่จังหวัด ชัยภูมิ ติดถนนสี่เลนค่ะ ทางไปแก้งคอ ติดถนนสี่เลนทางไปแก้งคอทางไปขอนแก่นนะคะ สวยงามมาก ที่ดินของเรานะคะ จะมีทางสองด้าน ทางถนนใหญ่แล้วก็ด้านข้างทางเข้าวัด88 ไร่ด้วยกัน ติดถนนใหญ่สี่เลน อันนี้เป็นทางที่จะไป อีกด้านหนึ่งของที่ดิน100 ไร่นะคะ100 ไร่หรือ 88 ไร่ ตอนนี้เรามีโฉนดอยู่ 88 ไร่นะคะ ถ้าจะเอาครบ100 ไร่ก็คือเราจะเพิ่มให้อีก2แปลงก็จะเป็น100 ไร่นะ ก็ทีนี้ตรงนี้จะเป็นด้านหลังของที่ดิน 88 ไร่นะคะ แล้วก็ตรงด้านหน้าจะติดถนน4เลนทางไปแก้งคอทางไปขอนแก่นนะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เราเข้ามาในห้วยไร่ค่ะ ห้วยไร่นี่อำเภอ คอนสวรรค์ไหม
ใช่
ห้วยไร่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิของเรานี่เองค่ะ
มันอยู่ไปตายนะแต่มันพูดได้
นะคะ ตอนนี้เรามาเข้าด้านหลังของที่ดินแปลงนี้นะคะ ทั้งหมด 88 ไร่นะคะ เราเพิ่มโฉนดอีก 2 ฉบับนะคะจะเป็น 100 ไร่แล้ว
เออมันมีเลยอ้อยอ้อยไปเลย ทางไปนู่น เลยไป
ใครต้องการที่ดินแปลงใหญ่นะ
จอดข้างนะ เลยไปจอดข้างหน้า
ต้องที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ
เออขี่เอาไปจอดตรงนั้นหน่อยเดียว
สภาพพื้นดินก็จะเป็น
แค่ตรงนี้แหละ
ปลูก
เลยขับรถ
อ้อยอยู่ค่ะตอนนี้
ปลูกอ้อย
ปลูกอ้อยอยู่ค่ะนะตอนนี้ปลูกอ้อยปลูกยูคานะปลูกอ้อยปลูกยูคานะที่ดินเป็นที่สวนค่ะ ทางจะมีทั้งสองด้านนะคะ ก็จะมีด้านหน้าติดถนนสี่เลน แล้วก็ด้านหลังของแปลงที่ดิน 88 ไร่ ด้านหน้าของเราจะเป็นภูเขา ด้านหน้าของเราจะเป็นภูเขาลูกใหญ่มาก ภูเขาภูแลนคา ของเรานี่เองนะคะ ใครที่ต้องการที่ดินแปลงใหญ่ๆนะคะทำสวนแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ติดถนน4เลน แปลงนี้เหมาะมากนะคะ ทำได้หลายอย่างนะ เพราะว่าเป็นแปลงที่ติดกับถนน4เลนทางไปแก้งคอแล้วก็ ตรงด้านหลังของแปลงก็จะเป็นทางสาธารณะด้วยเช่นกัน อยู่ห้วยไร่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิของเรานะคะ อันนี้เป็นสภาพด้านหลังของ ที่ดิน 88 ไร่นะคะ ที่เราพามาดูเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะมีทางเข้าทางออกในอำเภอ คอนสวรรค์ก็คือบ้านห้วยไร่ของเรานี่เองนะคะ นี่นะคะ ก็ มีถนนคอนกรีต คือที่ดินแปลงนี้นะคะ ข้อดีคือติดถนน4เลนนะ ทางไปแก้งคอแล้วก็ มีถนนด้านข้างเป็นคอนกรีตด้วยของแปลงที่ดินนะคะ แล้วก็มีถนนด้านหลังเป็นถนนลูกรังอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจำง่ายๆเลยที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้ๆวัดค่ะ อยู่ใกล้ๆกับวัดห้วยไร่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับวัดห้วยไร่ทั้งหมด 88 ไร่นะ แต่ถ้าใครอยากได้สัก100ไร่นะคะ เราก็สามารถดึงพื้นที่ดินใกล้เคียงมาอีกนะคะ 2แปลงก็เป็น100ได้พอดีนะคะ แต่ตอนนี้เราขอขาย 88 ไร่ก่อนนะคะ อยู่ห้วยไร่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิของเรานี่เองค่ะ